เฮ้ไงก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับ ผมเล็ก H คนเดิม ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับอิดนั่นเอง แต่ว่าอิดไม่ได้อยู่ในเกม ทำไมกันนะ
เพราะว่าผมต้องการ
<laughs> ซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอกอัปเดตใหม่กันนั่นเอง ซึ่งอัปเดตครั้งนี้ก็ ไม่ใช่อัปเดตเยอะอะไรแบบไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะ แต่ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะ คืบหน้าของ map นี้เลยนั่นเอง ลืมบอกชื่อ map ไปเลยฮะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันใน map The Bizarre Adventure <laughs> ซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปที่2ของ map นี้แล้ว ก็ อัปเดตมาใหม่นี่ผมดีใจมากเลยก็คือ เกมนี้มีปุ่มปิดเพลงแล้ว โอ้โห ลืมปิดเพลงเลยนึกได้น่ะ ก็เลยบอกนี่นะ มา setting สามารถปิดเพลงได้ โอ้ สบายหูขึ้นเยอะนะฮะ กันลิขสิทธิ์ด้วย ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวเมื่อกี้นะ ก็ มาเริ่มที่เมนูก่อนเลย เมื่อกี้พูดถึง setting แล้ว setting อันนี้ก็เปิดปิดเพลงได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรนะ fast mode คืออะไรไม่รู้นะ ก็ยังไม่รู้เหมือนเดิม แรกก็มี ส่วนอันนี้ก็เป็นสามารถซื้อ Arrow ได้ 50 Robux นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบอก บอกยังไงดีล่ะ บอกหลายๆอย่างแล้วกัน ข้างบนอันนี้ก็บอก Christmas Event มันบอกว่าจะหมดตอน 1/15 หมดแล้วมั้งเนี่ย หรือยังวะ น่าจะยัง หรือหมดแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้ ส่วนนี้เป็น Limited Stand น่าจะหมายถึง Star Platinum ที่ผมใช้อยู่หรือเปล่า Star Platinum Christmas นะ หรือว่าอะไรวะ คิดStar Platinum Santa เออว่า Limited Stand จริงด้วย แล้วก็Fix Hitbox 0 อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไร แต่น่าจะเป็นHitbox ที่ดีขึ้นมั้ง ในอนาคต ส่วนนี้ก็เป็น Shiny Stand เดี๋ยวผมบอกนะ ว่าได้จากไหน ต่อมาเป็นไอเทมนะฮะ Snow Arrow อันนี้ก็ Limited Item หมดไปแล้ว เพราะว่ามันเป็น Christmas Event เนาะ อันนี้ก็เป็นnormal Arrow ก็คือ Arrow ธรรมดา ต่อไปก็เป็นโลกากากา แล้วก็ Dios คัก เดี๋ยวผมจะบอกทีละอันนะว่าแต่ละอันทำอะไรได้ ต่อมาจะเป็น stand แล้ว อันนี้ก็เป็น The World Ultimate Universe แล้วก็ Shadow the World The World Silver Charlotte Anubis Starnum Starnum Santa Santa Boss Dio Boss แล้วก็ More ก็มีประมาณนี้ ต่อมาเรามาบอกไอเทมกันดีกว่าว่าไอเทมแต่ละอย่างทำอะไรได้บ้าง ก็อยากเริ่มจากอันแรกเลยก็คือ Snow Arrow Snow Arrow จะเป็นของLimited นั่นคือมันจะได้จาก Christmas Event ซึ่งตอนนี้ก็หมดแล้วนะ ก็จะหาไม่ได้แล้ว เช่นเดียวกับ Starnum Santa นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น Arrow ก็คือจะสุ่มได้ แบบ Stand ธรรมดานี่แหละนะ อ๋อใช่แล้วก็มี Stand ใหม่เข้ามา2ตัวด้วยนะฮะ หรือว่า3ไม่ดิ2ถูกแล้ว จะเป็น Echo กับ Killer Queen นั่นเอง ซึ่งเราจะไม่รีวิว <laughs> ต่อมาก็จะเป็น โลกากากา โลกากากาก็ไวรี Stand ฮะ ไม่มีอะไรเยอะ ต่อมาจะเป็นดิโอสคักอันนี้สำคัญดิโอสคักหาจากไหน หาจากการฆ่าดิโอนั่นเอง โอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้ ซึ่งดิโอสคักสามารถใช้กับ Stand Raid แล้วจะกลายเป็นShadow the World ได้นั่นเองนะ ก็ ต่อมาจะเป็นShiny Stand หรือ Shiny Arrow มั้ง ก็จะได้จากการฆ่าบอสคีระนะฮะ ซึ่งบอสคีระเกิดตรงไหนเดี๋ยวพาไปดู ก็อย่างแรกนะ คุณจะเห็น โอคุเยสึตรงนี้นั่นเอง ก็รับ quest กับโอคุเยสึ โอคุเยสึก็จะบอกว่าให้มาฆ่าคีระนะ โอ้อะไรเนี่ยเงิน ซึ่งคีระมันก็จะเกิดตรงนี้นั่นเอง มั้งนะ น่าจะใช่แหละ ซึ่งพอฆ่าคีระเสร็จปุ๊บ มันก็จะ drop ของตรงนี้นะ จะเป็นไม่รู้มันจะได้ arrow หรือว่าของอย่างอื่นไหมนะ แต่ที่เรารู้ก็คือมัน drop เป็น Shiny Arrow ต่อมาคือบัตรชี่มีเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องหาโลกาเองแล้ว ถึงแม้โลกามันจะยังเห็น drop อยู่ก็เถอะ แต่ว่า นี่นะ บัตรหลวงบุชชี่ เรากดคุยกับมันได้ มันก็จะบอกว่า ฉันจะให้โลกากากับคุณ คุณใช้สิ่งนี้เพื่อที่จะ reset Stand นั่นเอง แล้วเราก็บอก thanks แล้วก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มทำไมวะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ย อยากให้เป็นดิสหรืออะไรมากกว่านะ เพราะว่า จริงๆแล้วโลกามันไม่ได้ไว้รี Stand นะฮะ แต่ว่าหลายๆ map ก็ทำผิดกันนะ ก็ไม่เป็นไร อ๋อแล้วก็สตาร์น้ำซานต้าของผมได้สังเกตว่า มันมี skill เพิ่มมาด้วยนะ นั่นก็คือ skill Z จะเป็น Stand jump นะ ตอนแรกนึกว่าทุบพื้น <laughs> แต่ว่ามันไม่จำด้วยนะ ไม่รู้เป็น bug หรือเปล่า จำแฮะ เดี๋ยวต้อง report เข้าไปใน ดิส อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะฮะ Discord ของเกมนี้เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ล่างคลิปให้นะ ก็ มาดู skill ก่อน มี E แต่ ตีไม่โดนเลย เนี่ยฮะ hitbox มาตีตัวนี้ก็ได้ แรงไม่โดน โอ้ยแต่ธรรมดาโดนอยู่นะ แต่ ไม่โดน เอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ถ้า T ยังไม่มี จะมีแค่ E R Z F นะฮะ F the world นะ The world do พอชอบ เดทไปดิ แล้วก็อีกท่าหนึ่งที่เพิ่มมาใหม่เลยนะฮะ ก็คือ Bash Down นั่นเอง หรือคือท่าตัว J นะ ตัวนี้น่าจะตีได้อยู่มั้งคงไม่บั๊กหรอกเนาะ มั้ง J นี่ ไอ้โดน นี่นะ แต่งงตรงที่ว่าทำไมมันไม่มีเสียง Y ก็ไม่เป็นไร ประมาณ ดาว แล้วก็ในอนาคตนะจะมีที่เก็บ stand บู โว ในอนาคตนะจะมีที่เก็บ stand เพิ่มเข้ามาด้วยนะ แต่ว่ายังตอนนี้แต่อีกไม่นานแหละ นี่ฮะบอสคิระที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันเกิดตรงนี้นั่นเองทำไมมันไม่เกิดตรงนู้น แต่ก็ใกล้ๆกันแหละ เรามาลองตีบอสคิระกันดีกว่านะว่าจะได้ เป็น Shiny Arrow หรือเปล่า มาเลยคิระเฟี้ยวแค่ไหน ก็เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เฟี้ยว
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
เฟี้ยวเฟี้ยว
คิดว่ามึงเฟี้ยวมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
มาดิครับ แบดดาว จัดการมัน หรือว่าต้องเปิดเสียงหรือเปล่าเปิดมิว ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์จะกินหัวเอานะ เป็นไปได้ไงกัน โอเคตายแล้ว ซึ่ง item นะก็อย่างที่บอกไปนะมันจะ drop ตรง โพเดียม เฮ้ยคีระเกิดอีกแล้วเหรอคีระมันเกิดพอมันเกิดแล้วมันเกิดต่อเนื่องเฮ้ยนี่ไง นี่ Shiny Arrow นะได้แล้ว เฮ้ย ซึ่ง Shiny Arrow นะมันจะได้ skin ต่างๆนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ อ๋อผมจะเอาไปแทงใน ID รองด้วยนะ เพราะว่า ID หลักผมมีตัวนี้อยู่ผมไม่อยากรีมันเป็น limited นะ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บเข้ากระเป๋าก่อนเลย ส่วนตัวนี้นะฮะจะเป็น Big Truck นะ ตีแล้วเรา นั่นเองก็ มาตีกันได้นะ ซึ่งตอน ไม่สามารถทำอะไรได้นะ ก็กดใช้ไปมันก็จะ drop เงินนี่ เงินก็จะขึ้นข้างบนนี้นะ แล้วคีระมันจะตามเรา เอ้ย เข้ามาแล้วว่ะ อีดเข้ามาเลย เออ อีดเดี๋ยวเขาให้นี่ Lucky Arrow มันก็ไม่ต่างจาก Lucky Arrow หรอก Shiny Arrow ได้ skin เหมือนกัน แทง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  มาดูนะว่าอีจะได้อะไรนะฮะ อูฟ มาดู อีดเองอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเกิดไหนเกิดไหน
T I O V E อ่ะ V E
ใช่เหรอไหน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 อยู่ไหนวะ
มันนี่คุยกับกูไปก่อนนะไม่ได้จริงๆนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เออนั่นแหละ ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็จะมีประมาณนี้เลยอัปเดต ไม่รู้จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะแต่ไม่น่ามีเลยมั้งเนาะ แล้วก็วิธีทำทัก4ก็ ไปตีดีโอนะฮะก็จะได้เล็บอาร์มาแล้วก็ใส่ไม่ใช่ทัก4ตอนนี้มีแค่2กับ1กับ2ใส่เล็บอาร์มกับสแตนเลสก็จะเป็นทัก1นะส่วนทัก2อะไรไม่รู้นะ น่าจะต้องใส่เล็บอาร์มเหมือนกัน ก็มีประมาณนี้นะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว <laughs> ไปเจอกันใหม่แล้วกัน บายบาย